สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My wasan พบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค 2 นะครับเนื้อเรื่องก็กำลังจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆบางคนหาคลิปตอนต่อไปไม่เจอนะครับเพราะว่าท่านไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆจนถึงภาค 4 นะครับลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับนี่คือทักษะวิญญาณที่ 2 ของซุยเยจี้คือเข็มสุนัขจิ้งจอก ผู้ที่รู้ทั้งความแข็งแกร่งของเขาและศัตรูจะต้องอยู่ยงคงกระพันในการต่อสู้แม้ว่าทั้ง3คนของทีมหัวยูเฮาจะไม่เข้าใจถึงความแข็งแกร่งที่ครอบคลุมของคู่ต่อสู้ของพวกเขาแต่พวกเขาก็สามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ทุกครั้งด้วยการตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮาอย่างไรก็ตามความเข้าใจของทั้ง3คนที่ใต้หัวบินมีต่อทีมของพวกเขาถูกจำกัดโดยการแสดงก่อนหน้านี้เท่าที่พวกเขาทราบหัวยูเฮาเพียงยืนอยู่ด้านหลังและปล่อยทักษะจิตวิญญาณของเขาในระหว่างการแข่งขันครั้งก่อนของทีมนอกเหนือจากนั้นเขาไม่เคยเคลื่อนไหวด้วยเหตุนี้ซุยเยจี้จึงไม่คาดคิดว่าจะพลาดโดยธรรมชาติแล้วเธอไม่สามารถหลบการโจมตีของหวังตงได้แต่มันจะคุ้มค่าถ้าเธอจะสามารถลากหัวยูเฮาลงไปพร้อมกับเธอได้ท้ายที่สุดเพื่อนร่วมทีมของเธออาจจะตกเป็นเป้าหมายของทักษะการชอกทางจิตวิญญาณของหัวยูเฮาได้ตลอดเวลา เมื่อพวกเขาเริ่มการต่อสู้ในระยะประชิดผู้ตัดสินได้ขยับเข้ามาใกล้พวกเขาทันทีทันทีที่หวังตงกางปีกออกเขาก็ขยับ เมื่อประโยชน์ในการอนุญาตให้น้องใหม่ทั้ง6คนใช้พละกำลังทั้งหมดการแข่งขันครั้งนี้ไม่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับจำนวนพลังที่พวกเขาได้รับอนุญาต อาจารย์ที่เข้าชมจะสามารถสังเกตเห็นศักยภาพของพวกเขาได้อย่างชัดเจนหากพวกเขาใช้ความสามารถออกไปอย่างเต็มที่ด้วยเหตุนี้ผู้ตัดสินจึงไม่ได้เป็นเพียงอาจารย์ที่มีประสบการณ์แต่เป็นวิญญาจารย์ประเภทความว่องไว นอกจากนี้การฝึกฝนของเขาได้ไปถึงระดับมหาปราชญ์วิญญาณในขณะที่เขาเคลื่อนไหวความเร็วของเขาก็เกินกว่าที่หัวยูเฮาและคนอื่นๆจะจินตนาการได้ เมื่อทุยเยจี้เปิดการโจมตีของเธอต่อหัวยูเฮาอย่างโหดเหี้ยมผู้ตัดสินก็มาถึงข้างๆเขาแล้วแม้แต่ผู้ตัดสินยังคิดว่าทั้งสองจะส่งเสียงแรกพร้อมๆกัน ขณะที่ผู้ตัดสินกำลังจะทำการเคลื่อนไหวหัวยูเฮาก็เคลื่อนย้ายออกไปทันใดนั้นร่างของเขาก็กลายเป็นภาพลวงตาและร่างของเขาก็เคลื่อนไปข้างหลังอย่างรวดเร็วพร้อมกับการแกว่งไปแกว่งมาอย่างนุ่มนวลก่อให้เกิดภาพที่ไม่คาดคิดความเร็วของเขาเทียบไปได้กับวิญญาจารย์ประเภทความว่องไวของจูลู่อย่างแน่นอนแต่การเคลื่อนไหวที่เขาสร้างขึ้นนั้นไม่ใช่สิ่งที่วิญญาจารย์ประเภทความว่องไวสามารถทำได้ที่สำคัญกว่านั้นฝีเท้าของเขาลึกลับมากซึ่งส่งผลให้ทักษะเข็มสุนัขจิ้งจอกของซุยเยจี้ไม่สามารถโดนตัวเขาได้ดังนั้นพลังที่ควบแน่นของมันจึงไม่สามารถปลดปล่อยออกมาได้ ในช่วงเวลานั้นเองแสงแห่งเทพธิดาผีเสื้อของหวังตงก็พุ่งลงมาไม่ใช่แค่ไปทางซุยเยจี้เท่านั้นแต่ยังไปทางใต้หัวบินด้วย หวังตงยืนอยู่บนไหล่ของหัวอยู่เฮาและเดินไปข้างหลังพร้อมกับเขาอย่างไรก็ตามการตรวจจับจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮาทำให้ทักษะวิญญาณของเขาไม่พลาดอย่างแน่นอนนอกจากนี้แสงแห่งเทพธิดาผีเสื้อยังเป็นทักษะวิญญาณที่แข็งแกร่งมากซึ่งสามารถใช้เป็นทั้งการโจมตีแบบหมู่และการโจมตีแบบเป้าหมายเดียวได้ผู้ตัดสินซุยเยจี้ออกจากสนามด้วยมือขวาการตัดสินของเขาดีมากซุยเยจี้ไม่สามารถโจมตีหัวอยู่เฮาได้อีกต่อไปแต่เธอจะต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างแน่นอนถ้าเธอไม่ตายถ้าเธอโดนแสงแห่งเทพธิดาผีเสื้อส่วนใต้หัวบินก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยเมื่อแสงแห่งเทพธิดาผีเสื้อตกลงบนเกาะพยัคฆ์ขาวของใต้หัวบินเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้งเพื่อลดพื้นที่การสัมผัสกับการโจมตีของหวังตงเขาหมอบลงในท่าคุกเข่าครึ่งหนึ่งพร้อมกับใช้ฝ่ามือป้องกันศีรษะของเขา อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของการโจมตีของหวังตงเกินจินตนาการของเขาแม้ว่ามันจะเป็นเพียงทักษะวิญญาณสองวงแต่ใต้หัวบินก็แทบไม่สามารถต้านทานพลังของมันได้เกาะพยัคฆ์ขาวของเขาแทบจะแตกเป็นเสี่ยงๆจากการป้องกันมัน อากาศรอบตัวของใต้หัวบินพลันบิดเบี้ยวเมื่อดวงตาปีศาจของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือด วงแหวนวิญญาณดวงที่3ของเขาสั่นไหวด้วยสีม่วงอันสูงส่งในขณะที่มันค่อยๆลอยขึ้นไปในอากาศร่างกายของมันซึ่งกลายเป็นกล้ามเนื้อเนื่องจากการครอบครองของพยัคฆ์ขาวและมันยังขยายตัวอีกครั้งทำให้กล้ามเนื้อของมันนูนขึ้นมากยิ่งไปกว่านั้นเสื้อผ้าของมันก็แตกออกอย่างสมบูรณ์เผยให้เห็นภาพเงาที่แตกต่างของกล้ามเนื้อน่าแปลกที่มีลวดลายสีดำปรากฏบนผิวหนังของมันมันไม่เหมือนกับขนของพยัคฆ์ขาว ฝ่ามือของมันมีขนาดใหญ่ขึ้นในขณะที่กรงเล็บของมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินสดใสอย่างไรก็ตามร่างกายของมันถูกปกคลุมด้วยชั้นแสงสีทองที่รุนแรงทำให้ดูเหมือนว่าผิวหนังของมันกลายเป็นทองคำนอกจากนั้นแสงแห่งความกระหายเลือดยังเต็มไปด้วยดวงตาสีแดงเลือดของมันในทางกลับกันทำให้ออร่าของราชาสัตว์ร้ายปะทะออกมาจากร่างกายของมันทันทีที่มันปลดปล่อยทักษะวิญญาณที่3ของมันหัวยูเฮาและหวังตงต่างก็รู้สึกถึงวิกฤตที่รุนแรงเข้ามาเติมเต็มหัวใจของพวกเขา แสงสีทองที่แข็งแกร่งปะทุออกมาจากร่างของใต้หัวบินทำให้ความเร็วและความแข็งแกร่งของมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมันกระแทกฝ่ามือของมันออกไปด้านนอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำลายลูกบอลแห่งแสงที่สร้างขึ้นโดยแสงแห่งเทพธิดาผีเสื้อของหวังตงแม้ว่าเป้าหมายการโจมตีของหวังตงไม่ใช่มันโดยเฉพาะแต่ก็ยังคงเป็นทักษะวิญญาณที่ทรงพลังซึ่งได้รับการกระตุ้นโดยพลังห้าวตรงของพวกเขาความแข็งแกร่งของมันก็ถึงระดับของทักษะวิญญาณพันปีของอัคราจารย์วิญญาณวงแหวนวิญญาณ3วงอย่างแน่นอนใต้หัวบินเป็นคนแรกที่สามารถขัดขวางพลังห้าวตรงได้ตั้งแต่มีการแข่งขัน นี่คือจุดแข็งของวิญญาณยุทธสัตว์ร้ายที่ติดอันดับต้นๆในท้ายที่สุด อันดับการฝึกฝนของหวังตงก็ยังคงด้อยกว่าใต้หัวบิน ท้ายที่สุดเขาไม่ใช่อัคราจารย์วิญญาณ แม้ว่าเขาจะล้อมรวมพลังวิญญาณของเขากับหัวยูเฮาถ้าอันดับการฝึกฝนของหัวยูเฮาถึงอันดับที่ 20 ใต้หัวบิน อาจไม่สามารถตอบสนองในลักษณะนี้ได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามสถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขาเกิดจากช่องว่างในความแข็งแกร่ง ในทันทีการโจมตีของหวังตงก็หายไปอย่างสมบูรณ์ หลังจากกำจัดซุยเยจี้ได้แล้ว ใต้หัวบิน ซึ่งตอนนี้อยู่ในสภาพสูงสุดในที่สุดก็มาถึงหัวยูเฮาและหวังตง แม้ว่ามันจะเป็น1-2 แต่เขาก็มีความเป็นผู้นำอยู่แล้วในแง่ของความกดดันเพียงอย่างเดียว ทันทีที่แสงแห่งผีเสื้อของหวังตงหายไป ใต้หัวบินกระทืบพื้นด้วยเท้าซ้ายทำให้เสียงดังอู้อี้ดังออกมา หลังจากนั้นเขาก็พุ่งไปข้างหน้าเหมือนธนู ไม่ใช่ไปทางหวังตงแต่ไปทางหัวยูเฮา นี่เป็นครั้งแรกของหัวยูเฮาที่ได้ใกล้ชิดกับใต้หัวบิน เมื่อศัตรูที่เขาเกลียดชังอยู่ใกล้เขามากหัวยูเฮาจึงไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้ ไม่ว่าเขาจะพยายามบังคับตัวเองอย่างหนักแค่ไหนก็ตาม หัวยูเฮารีบถอยหลังกลับไปพร้อมกับใช้เทคนิคการเคลื่อนที่ดุจเงาพราย แต่ความเร็วของเขาจะเทียบเท่ากับใต้หัวบินที่อยู่ในอันดับอัคราจารย์วิญญาณได้อย่างไร ระยะห่างระหว่างพวกเขาลดลงทันที และใต้หัวบินได้ตะครุบกรงเล็บของเขาตรงไปที่หน้าอกของหัวยูเฮาทันที ทันใดนั้นหัวยูเฮาก็หยุดเคลื่อนไหว เขาจ้องไปที่ใต้หัวบินด้วยเสียงที่เจิดจ้าในดวงตาของเขาทำให้อากาศภายในเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 เมตรของเขาบิดเบี้ยวเล็กน้อย แม้แต่ผู้มีอำนาจหลักที่สังเกตจากแท่นผู้ชม ก็ไม่สามารถสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเหล่านี้ได้ นี่ไม่ใช่ทักษะการช็อกทางจิตวิญญาณของเขา แต่เป็นทักษะการรบกวนทางจิตวิญญาณของหัวยูเฮาเข้าใจอย่างชัดเจนว่าบุคคลเดียวที่ต้องสูญเสีย ถ้าเขาใช้ทักษะการช็อกทางจิตวิญญาณกับใต้หัวบินในสถานะปัจจุบันของเขา จะเป็นตัวของเขาเอง นอกจากนี้เขาจะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแน่นอน ดังนั้น เขาจึงเลือกใช้ทักษะการรบกวนทางจิตวิญญาณ ซึ่งจะไม่มีการย้อนกลับของพลัง นอกจากนี้เขายังใช้การควบคุมพลังวิญญาณที่เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ เพื่อจำกัดขอบเขตทักษะของเขาให้อยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลาง 5 เมตร ทันทีที่หัวยูเฮาเปิดใช้งานการรบกวนทางจิตวิญญาณของเขา หวังตงก็ตกลงไปข้างหน้าด้วยท่าทางแปลกๆ ราวกับว่าเขาลื่นล้ม อย่างไรก็ตาม ปีกสังหารของเขากระพือปีกด้วยแสงสีส้มอ่อนๆ และยังคงเฉือนเข้าหาใต้หัวบิน เขาเล็งการโจมตีไปที่คอของใต้หัวบินทั้งสองข้าง ไม่ว่าการป้องกันด้วยกายวชิระของพยัคฆ์ขาวจะทำให้เขาแข็งแกร่งแค่ไหนใต้หัวบินก็ไม่กล้าที่จะใช้คอของเขาปะทะกับปีกสังหารของหวังตง อย่างไรก็ตามการรบกวนทางจิตวิญญาณของหัวยูเฮาทำให้เขาเสียสมาธิไปชั่ววินาที มันเป็นเวลาเพียงเสี้ยววินาที แต่เขายังคงถูกชะลอตัวลงครึ่งจังหวะ ด้วยเหตุนี้การเคลื่อนไหวของใต้หัวบิน จึงเฉยชาลงเล็กน้อยเมื่อเขารู้สึกถึงความคมของปีกสังหารของหวังตง ดังนั้น เขาจึงทำได้เพียงใช้ฝ่ามือของเขา เพื่อสกัดกั้นการโจมตีของหวังตงอย่างรุนแรง การโจมตีที่ปล่อยออกมาอย่างรวดเร็วจะเปรียบเทียบกับการโจมตีที่พุ่งขึ้นได้อย่างไรแม้ว่าใต้หัวบินจะใช้กายวชิระของพยัคฆ์ขาวแต่เขาก็ยังไม่สามารถทำลายหวังตงไปได้ในทางกลับกันแสงสีทองก็ปรากฏขึ้นบนปีกที่พับของหวังตงอีกครั้งเขาเปิดใช้งานแสงแห่งเทพธิดาผีเสื้อ ด้วยการสนับสนุนของหัวยูเฮาและพลังเฮาตงความแข็งแกร่งและความเร็วในการเปิดใช้งานของทักษะวิญญาณของหวังตงนั้นสูงกว่าระดับปกติของเขามาก ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาถึงระดับอัคราจารย์วิญญาณแล้วเมื่อเทียบกับอัคราจารย์วิญญาณสิ่งเดียวที่เขาขาดคือทักษะวิญญาณที่3ได้หัวบินรู้สึกประหลาดใจอย่างมากความเข้าใจในจังหวะของหวังตงนั้นน่าทึ่งมากถึงขนาดที่เขาไม่สามารถตอบสนองได้เขาทำอะไรไม่ถูกเขาทำได้เพียงแค่ป้องกันตัวเองทั้งหมดเท่านั้นเขาเปิดใช้งานคลื่นแสงพยัคฆ์ขาวในระยะใกล้ทำให้มันชนกับแสงแห่งเทพธิดาผีเสื้อของหวังตงทันทีหนึ่งคือการโจมตีแบบเน้นออกทั้งหมดในขณะที่อีกฝ่ายเป็นการตอบโต้เชิงป้องกันที่ได้รับการปลดปล่อยออกมาอย่างเร่งรีบหนึ่งคือทักษะวิญญาณพันปีในขณะที่อีกทักษะหนึ่งเป็นทักษะวิญญาณ100 ปีในขณะนี้ทั้งสองฝ่ายมีระดับพลังวิญญาณที่ใกล้เคียงกันดังนั้นผู้ชนะในการปะทะจึงถูกตัดสินทันทีเสียงดังอย่างรุนแรงดังขึ้นจากพื้นที่ระหว่างหวังตงและใต้หัวบินหวังตงได้เปิดใช้งานการโจมตีของเขาจากด้านบนในขณะที่ใต้หัวบินได้เปิดใช้งานพลังของเขาในขณะที่หันหน้าขึ้นจากด้านล่างหลังจากเสียงระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวดังขึ้นหวังตงก็บินขึ้นไปในอากาศพร้อมกับการปีกออกและกระจายแรงของการปะทะกันได้อย่างง่ายดายอย่างไรก็ตามใต้หัวบินถูกทิ้งให้อยู่ในสถานะที่แย่กว่าเขาจมลงไปที่พื้นลึกถึงเข่าในขณะที่ร่างกายส่วนบนแยกเขี้ยวและหันหน้าไปทางท้องฟ้าแสงสีทองระเบิดออกมาจากร่างของเขาแสดงให้เห็นว่ากายวชิระของพยัคฆ์ขาวของเขาได้รับการโจมตีอย่างไม่น่าเชื่ออย่างไรก็ตามทักษะวิญญาณที่3ของใต้หัวบินยังคงทรงพลังอย่างมากแม้ว่าเขาจะถูกโจมตีในสถานการณ์เช่นนี้แต่เขาก็ยังไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรงใดๆหวังตงบินขึ้นไปในอากาศแต่หัวยูเฮายังคงอยู่บนพื้นดินหัวยูเฮาไม่ได้ถอยหนีเหมือนที่หวังตงทำเขาพุ่งไปข้างหน้าทันทีในขณะที่เขาเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยการเคลื่อนที่ดุจเงาพายมือของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีขาวเหมือนหยกนี่คือมือหยกลึกลับของสำนักถังเขาใช้ประโยชน์จากท่าคุกเข่าครึ่งหนึ่งของใต้หัวบินเพื่อพุ่งไปข้างหน้าจากนั้นก็เอาฝ่ามือไปข้างหลังขณะที่ใต้หัวบินกำลังจะยืนขึ้นหัวยูเฮาก็กระแทกฝ่ามือของเขาเข้าที่หน้าอกของใต้หัวบินหัวยูเฮาได้ใส่ทุกสิ่งที่เขาเกลียดชังในการโจมตีครั้งนี้เขารู้ว่าเขาจะไม่สามารถฆ่าใต้หัวบินได้แต่การโจมตีครั้งนี้อาจกล่าวได้ว่ามีความคับแค้นใจทั้งหมดที่เขาเคยเจอมาในช่วง 11 ปีที่เขาอยู่ในคฤหาสน์ของพยัคฆ์ขาวดักขณะที่เขากระแทกหน้าอกของใต้หัวบินดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงการฝึกฝนอันขมขื่นที่ผ่านมา3 เดือนของเขาไม่ได้มีไว้เพื่อความว่างเปล่าไม่เพียงแต่พลังวิญญาณของหัวยูเฮาและทักษะต่างๆที่เติบโตขึ้นด้วยความแข็งแกร่งคุณภาพของร่างกายของเขาก็ยังดีขึ้นเช่นกันการโจมตีนี้ได้รับการสนับสนุนจากมือหยกลึกลับและนกกระสาจับมังกรเป็นการโจมตีทางกายภาพที่ทรงพลังที่สุดที่เขาสามารถปลดปล่อยได้ในระดับปัจจุบันของเขา นอกจากนี้กายวชิระของพยัคฆ์ขาวของใต้หัวบินอยู่ในสภาพที่อ่อนแอลงเนื่องจากแสงของเทพธิดาผีเสื้อของหวังตงหัวยูเฮาได้ใช้ความแข็งแกร่งอย่างเต็มที่ในการโจมตีครั้งนี้และแม้ว่าจะมีช่องว่างระหว่างขนาดพลังวิญญาณของพวกเขาแต่เขาก็ยังสามารถกระแทกหน้าอกของใต้หัวบินและผลักร่างของเขาลงไปที่พื้นได้ทำให้เขากระอักเลือดออกมาเต็มปากแม้ว่าอารมณ์ของหัวยูเฮาจะพุ่งพล่านแต่เขาก็ยังคงเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณพลังจิตของเขาซึ่งแข็งแกร่งกว่าของวิญญาจารย์ธรรมดามากทำให้เขายังคงมีสติอยู่ตลอดเวลาทันทีที่เขาโจมตีเขาถอยหลังอย่างรวดเร็วหลังจากที่เขาโจมตีใต้หัวบินก็พุ่งกลับมากรงเล็บของเขาตัดผ่านอากาศตรงไปที่หัวยูเฮาด้วยพลังโจมตีของเขากล้ามเนื้อและกระดูกของหัวยูเฮาจะต้องแตกสลายหากการโจมตีของใต้หัวบินมาถึงเขาจริงๆทันใดนั้นหวังตงค่อยๆลงมาโดยพิงไหล่ของหัวยูเฮาแม้ว่าหัวยูเฮาจะไม่สามารถทำร้ายใต้หัวบินได้อย่างแท้จริงแต่เขาก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดอยู่ในใจ แม่เห็นไหมยูเฮาตัวน้อยของท่านได้เริ่มที่จะแก้แค้นให้ท่านแล้วการใช้ฝ่ามือนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นจะมีวันหนึ่งที่ข้ามีกำลังมากพอที่จะแก้แค้นให้ท่านและชำระล้างความเจ็บปวดความอัปยศอดสูที่เราทนทุกข์ทรมานมาตลอด10 ปีที่ผ่านมา แสงที่โกรธจัดเต็มดวงตาของใต้หัวบินเมื่อเขาคิดถึงหัวยูเฮาเขาไม่คิดว่าจะไม่สามารถได้เปรียบเขาได้แม้จะอยู่ในระยะใกล้ก็ตามมีช่องว่างที่แตกต่างกันระหว่างจุดแข็งของพวกเขาแต่หัวยูเฮาและหวังตงก็สามารถพึ่งพาการทำงานร่วมกันและเวลาที่น่าอัศจรรย์ของพวกเขาได้ปราบปรามความแข็งแกร่งของใต้หัวบินแม้ว่ากายวชิระของพยัคฆ์ขาวจะเป็นทักษะที่ทรงพลังแต่การใช้พลังวิญญาณของมันก็มีมากหากใช้เป็นเวลานานเขาจะเหนื่อยเต็มที่โดยไม่ลังเลหรือหยุดพักเลยใต้หัวบินรีบตรงไปที่หัวยูเฮาและหวังตงอีกครั้งการต่อสู้มาถึงขั้นสูงสุดแล้ว ในอีกด้านหนึ่งของเวทีเซียวเซียวได้เข้าไปอยู่ในโซนอย่างสมบูรณ์อันดับการฝึกฝนของเธอไม่ได้อ่อนแอไปกว่าของจูลู่และแม้ว่าเวลาโลการของจูลู่จะเป็นการดำรงอยู่ในระดับสูงสุดท่ามกลางวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ว่องไวแต่เซียวเซียวก็มีวิญญาณยุทธคู่ในแง่ของคุณสมบัติเธอยังมีความได้เปรียบเหนือจูลู่เล็กน้อยเนื่องจากทักษะการลดความเร็วของขุยก้าวฟินิกซ์บูชาของเธอสามารถลดความเร็วของคู่ต่อสู้ได้ ในสถานการณ์เช่นนี้เซียวเซียวได้รับความช่วยเหลือในการตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮาด้วยเช่นกันเธออาจจะพลาดได้เช่นกันถ้าเธอไม่สามารถปิดกั้นจูลู่ได้หม้อสีดำขนาดใหญ่3ใบของเซียวเซียวหมุนไปรอบๆกลางอากาศขัดขวางทุกการเคลื่อนไหวของจูลู่ด้วยการใช้การตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮาแม้ว่าจูลู่จะเร็วมากแต่ก็เหมือนกับว่าเธอตกลงไปในกรงที่สร้างโดยหม้อสะกดวิญญาณ3ชีวิตของเซียวเซียวไม่ว่าเธอจะพยายามหนีจากมันมากแค่ไหนเธอก็ไม่สามารถทำได้เธอพยายามใช้กำลังอันดุร้ายเพื่อแยกตัวออกจากมันแต่ถึงแม้ว่าเธอจะไม่อ่อนแอแต่การทำลายเครื่องมือวิญญาณที่ติดอันดับต้นๆอย่างหม้อสะกดวิญญาณ3ชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เธอสามารถทำได้ ในทางกลับกันเซลเซลไม่เก่งในการโจมตีซึ่งหมายความว่าการเอาชนะจูลู่จะเป็นงานที่ยากมากดังนั้นการต่อสู้ของพวกเขาจึงกลายเป็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อในสายตาของอาจารย์ที่กำลังดูอยู่นี่เป็นชัยชนะของเซลเซลแล้วในโลกแห่งวิญญาจารย์โดยปกติประเภทความว่องไวจะสามารถปราบประเภทควบคุมได้อย่างไรก็ตามเซลเซลสามารถพึ่งพาวิญญาณยุทธคู่ของเธอเพื่อควบคุมจูรูทำให้เธอได้รับความได้เปรียบที่เหนือกว่าอย่างน้อยที่สุดจูรูก็ไม่สามารถช่วยใต้หัวบินได้ในทางกลับกันชุยเยจี้ถูกกำจัดออกไปก่อนหน้านี้เนื่องจากหัวยูเฮาและหวังตงมีกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดด้วยเหตุนี้ความแข็งแกร่งที่ครอบคลุมของทั้งสองทีมจึงใกล้ชิดกันมากขึ้น เป็นไงล่ะผู้อำนวยการหยานดูเหมือนว่าการมองการไกลของข้าจะดีกว่าของท่านฮ่าฮ่าเฉียนตัวตัวพูดด้วยน้ำเสียงยินดีผู้อำนวยการหยานเพียงแค่ยิ้มและพูดว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปทั้งสามคนยังไม่ชนะเฉียนตัวตัวหัวเราะพูดว่าจากสิ่งที่ข้าได้เห็นแม้ว่าจะมีช่องว่างระหว่างพวกเขาในแง่ของความแข็งแกร่งแต่พวกเขาก็ยังไม่เสียเปรียบตราบใดที่พวกเขาพึ่งพาการทำงานร่วมกันของพวกเขาเมื่อจับคู่ออกมาแล้วคิดว่าฝ่ายไหนจะชนะผู้อำนวยการหยานกล่าวอย่างเฉยเมยว่าข้ารู้ว่าเจ้ากำลังพูดอะไรเด็กผู้หญิงที่เป่าคุยที่ใช้หม้อได้ลดการใช้พลังวิญญาณของเธอให้น้อยที่สุดตั้งแต่เริ่มการแข่งขันเธอใช้เพียงทักษะวิญญาณของคุยเท่านั้นหากยังคงดำเนินต่อไปแบบนี้การแข่งขันจะเอียงไปทางพวกเขาเมื่อแมวดำน้อยหมดพลังวิญญาณเฉียนตัวตัวยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์พูดว่าข้ารู้ว่าท่านจะรู้ถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมท่านไม่ยอมจำนนโดยเร็วล่ะ ผู้อำนวยการหยานเหลือบมองเขาและพูดว่าเฉียนตัวตัวเจ้าอยู่กับโลหะของเจ้ามานานมากเกินไปแล้วเจ้าลืมประเพณีอย่างหนึ่งของโลกแห่งวิญญาณยุทธไปแล้วคฤหาสน์ของพยัคฆ์ขาวดักมีความสัมพันธ์อะไรกับตระกูลจูของจักรวรรดิชิงหลัว เมื่อเขาได้ยินคำพูดของผู้อำนวยการหยานรอยยิ้มบนใบหน้าของเฉียนตัวตัวก็แข็งขึ้นมาในทันทีแล้วพูดขึ้นว่าไม่มีทางตระกูลจูและตระกูลใต้มีเพียงคู่เดียวในแต่ละรุ่นไม่เกิน2คนเด็กคนนั้นอายุเท่าใดอย่าบอกนะว่าพยัคฆ์ขาวดักวางแผนที่จะให้เขาสืบทอดตำแหน่งของราชตระกูล ผู้อำนวยการหยานยิ้มทำไมถึงเป็นไปไม่ได้เขาสามารถรวบรวมวงแหวนวิญญาณได้3วงก่อนอายุ12ปีด้วยเหตุนี้เขาจึงมีความเป็นอัจฉริยะมากกว่าบรรพบุรุษของตระกูลใต้ซึ่งเป็นผู้นำของเจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์ซึ่งปัจจุบันรูปปั้นตั้งอยู่ที่ทางเข้าของโรงเรียนตระกูลใต้ยอมให้ผู้แข็งแกร่งสืบทอดตำแหน่งของราชตระกูลมาโดยตลอดพยัคฆ์ขาวใต้เฮ้าซึ่งเป็นพ่อของใต้หัวบินได้ส่งลูกของเขามาที่โรงเรียนซือไดเคอร์เพื่อให้เขาศึกษาต่อและเพื่อดูว่าเราสามารถปลดล็อกศักยภาพในตัวเขาได้มากแค่ไหนตระกูลจูมีกลุ่มภายในมากมายและเด็กผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นการทุ่มเทที่กลุ่มหนึ่งจากตระกูลจูได้สร้างขึ้นมาทีมใต้หัวบินหากพวกเขาชนะการแข่งขันครั้งนี้การคาดเดาของข้าอาจยังคงเป็นเพียงการเก็งกำไรอย่างไรก็ตามตอนนี้พวกเขากำลังเสียเปรียบเร็วๆนี้เราสามารถดูได้ว่าการคาดเดาของข้าถูกต้องหรือไม่ ในฐานะผู้อำนวยการหยานคณะวิญญาณยุทธการต่อสู้ของโรงเรียนแสงซือไดเคอร์ผู้อำนวยการหยานไม่เพียงแต่มีระดับการฝึกฝนที่สูงมากเขายังสามารถควบคุมความลับและทรัพยากรต่างๆที่โรงเรียนซือไดเคอร์ได้สั่งสมมาตลอด 10,000 ปีที่ผ่านมามันคงไม่ถูกต้องที่จะเรียกเขาว่าสารานุกรมแห่งทวีปโต้หลัว หลังจากได้ยินคำพูดของผู้อำนวยการหยานรอยยิ้มบนใบหน้าของเฉียนตัวตัวก็หายไปอย่างสมบูรณ์ใบหน้าของเขาดูเจ็บปวดเขาพูดขึ้นว่าข้าเพิ่งรู้ว่าจิ้งจอกเฒ่าเจ้าเล่ห์อย่างท่านคงไม่ยอมให้ข้าเอาเปรียบท่านแม้แต่นิดเดียวท่านรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นจะดีไหมถ้าเราลดสิ่งเดิมพันลงดูสิการแข่งขันยังไม่จบลงถ้าข้ายอมแพ้ตอนนี้เราเป็นพี่น้องกันมาหลายปีแล้วและท่านก็รู้เกี่ยวกับนิสัยที่ไม่ดีที่ข้ามีตอนนี้ท่านกำลังทรมานข้าอยู่กล้ามเนื้อบนใบหน้าของอาจารย์ดูเว่ยหลุนกระตุกขณะที่เขากำลังต่อต้านการหัวเราะออกมาดังๆในทางกลับกันฟ้านหยูเอามือปิดหน้าและฝังศีรษะลงบนตักทำราวกับว่าเขาไม่รู้จักเฉียนตัวตัว เฉียนตัวตัวเป็นบุคคลที่โดดเด่นอย่างมากในหลายๆด้านแต่เขามีข้อบกพร่องเพียงอย่างเดียวนั่นคือความตระหนี่ของเขาด้วยเหตุนี้เขาจึงได้รับฉายาที่ยาวมากในโรงเรียนซือไดเคอร์ความหมายของฉายาคือแม้ว่าเขาจะมีเงินและทรัพยากรมากมายแต่มันก็เป็นงานยากที่จะเอาไปจากเขานั่นคือนิยามของคำว่าขี้เหนียว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ